เมืองเก่าตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เมืองเล็กแต่น่ารักนะคะ มีชุมชนอาคารรูปแบบชิโนโปรตุกีสอยู่มากมาย แล้วก็มีสตรีทอาร์ตสวยๆเก๋ๆหลายๆรูปให้เดินเล่นค่ะ ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าทุกวันนี้อาจจะเงียบเหงาไปบ้าง แต่ก็มีเสน่ห์ของเมืองเล็กที่น่ารักค่ะ จากการที่เคยรุ่งเรืองในการทำเหมืองแร่ของชาวจีนในอดีตนะคะ บ้านเรือนแถวนี้จะมีสีสันสดใสมากเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นความงดงามของเมืองเก่าตะกั่วป่านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปชมสตรีทอาร์ตค่ะ พระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ แล้วก็อีกภาพเป็นภาพของการร่อนแร่ค่ะ อาชีพพื้นเมืองนะคะ ภาพรถโพท่องค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะมาไหว้พระที่ศาลเจ้าของเมืองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่น่ารักมากๆนะคะ เราก็เดินเล่นไปเรื่อยๆในเมืองเก่านี้นะคะ บ้านสไตล์ชิโนโปรตุกีสค่ะ แล้วก็มาแวะที่วัดเสนานุรังสรรค์นะคะ ก่อนที่จะเดินทางกันไปต่อค่ะ ที่ยังกำแพงเมืองนะคะ เรียกว่าเป็นจวนเจ้าเมืองเก่าตะกั่วป่า แล้วก็มีกำแพงเมืองโบราณอายุเกือบ 200 ปีอยู่ค่ะ นี่ก็คือถนนสายวัฒนธรรมของเมืองเก่าตะกั่วป่าค่ะ